สวัสดีค่ะ Instant Whiteboard Instant Whiteboard เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งซึ่งอยู่ใน Classflow ค่ะสำหรับการใช้งานนั้นเพียงแค่คลิกที่ไอคอน Instant Whiteboard จากนั้นจะปรากฏในส่วนของหน้าต่าง Whiteboard ขึ้นมา การใช้งานสังเกตว่าจะเห็นเครื่องมืออยู่บริเวณด้านล่างสำหรับเครื่องมือจะเริ่มด้วยในส่วนของเครื่องมือที่ 1 คือ เครื่องมือการเพิ่มหน้ากระดาษ เครื่องมือย้อนกลับ เครื่องมือลูกศร เครื่องมือการแทรกข้อความ เครื่องมือการสร้างรูปทรง ปากกา ยางลบ และเครื่องมืออื่น ๆ สำหรับเครื่องมืออื่น ๆ นั้นจะประกอบไปด้วย ไม้โปรเทคเตอร์ ไม้บรรทัด วงเวียน ไม้ฉาก เครื่องมือสร้างกราฟ ม่านบัง และสปอตไลท์ ถัดมาคือเครื่องมือการเพิ่มสีหรือว่าเติมสีลงไปในหน้ากระดาษ และเครื่องมือสุดท้ายคือเครื่องมือการซูมสำหรับการใช้งานอาทิเช่น เลือกเครื่องมือปากกา เขียนข้อมูล คุณครูสามารถส่งหน้าต่างนี้ให้กับนักเรียนได้ เพียงแค่คลิกคำสั่ง ส่งหน้ากระดาษสำหรับเครื่องมือนักเรียน นักเรียนสามารถเข้าร่วมชั้นเรียนได้โดยการล็อกอินที่ Classflow เลือกห้องเรียนสำหรับโค้ดห้องเรียนจะปรากฏอยู่ที่บริเวณด้านขวามือ พิมพ์โค้ดห้องเรียน เลือก Join Class จากนั้นคุณครูสามารถส่งหน้ากระดาษให้กับนักเรียนได้ คลิก ส่ง ข้อมูลจะปรากฏยังเครื่องนักเรียนค่ะสำหรับเครื่องมืออื่น ๆ คุณครูก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน อาทิเช่น เลือกเครื่องมือรูปทรง สร้างรูปทรงสี่เหลี่ยม และกดส่ง รูปสี่เหลี่ยมก็จะมาปรากฏที่บริเวณเครื่องของนักเรียนค่ะ